การมาถึงของโดรน Bayraktar TB2 จากตุรกีถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของกองทัพไทย และเป็นการเปิดบทใหม่ในภูมิทัศน์ด้านการป้องกันประเทศของภูมิภาคนี้ ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาการพัฒนากองทัพไทยดำเนินไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยมุ่งเน้นการจัดซื้อยุทโธปกรณ์แบบดั้งเดิม แต่การเข้ามาของ TB2 ทำให้ไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของสงครามสมัยใหม่ที่เน้นการลาดตระเวนความแม่นยำและประสิทธิภาพที่คุ้มค่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่เพียงเพิ่มขีดความสามารถทางการทหาร แต่ยังสะท้อนถึงบทบาทของไทยในสมดุลอำนาจที่เปลี่ยนแปลงไปในเอเชียด้วย Bayraktar TB2 ได้รับการยอมรับทั่วโลกว่าเป็นหนึ่งในอากาศยานไร้คนขับที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุด พัฒนาโดยบริษัทไบคาของตุรกีและได้พิสูจน์สมรรถนะในสนามรบหลายแห่งทั้งในยูเครนซีเรียและลิเบียจุดเด่นของมันคือการบินได้นานระบบตรวจการที่ทันสมัยและความสามารถในการติดตั้งอาวุธนำวิถีแม่นยำ สำหรับไทยที่เคยพึ่งพาอากาศยานขับไล่และกองกำลังภาคพื้นดิน การมี TB2 จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นและศักยภาพในการตอบสนองต่อความท้าทายด้านความมั่นคงในภูมิภาค การจัดซื้อ TB2 ยังเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่หลายประเทศในเอเชียกำลังหันมาสนใจเทคโนโลยีโดรนและขยายความร่วมมือด้านกลาโหม ไทยเลือกตุรกีไม่เพียงเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถทางทหาร แต่ยังเพื่อกระจายแหล่งจัดซื้อและลดการพึ่งพาประเทศใดประเทศหนึ่งมากเกินไป การเคลื่อนไหวนี้สะท้อนถึงความตั้งใจของไทยที่จะรักษาอิสระทางยุทธศาสตร์ และอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ประเทศอื่นๆในภูมิภาคเดินตามรอย ด้วยตำแหน่งที่ตั้งใจกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทยมีบทบาทสำคัญในการรักษาความมั่นคงในภูมิภาค การมี TB2 จะทำให้ไทยสามารถตรวจการชายแดน ทะเลและโครงสร้างพื้นฐานสำคัญได้ดียิ่งขึ้น ด้วยกล้องและเซ็นเซอร์ที่ทันสมัย กองทัพไทยจะมีความสามารถในการเฝ้าระวังที่เหนือกว่าการใช้อากาศยานแบบมีคนขับเพียงอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงหรือภัยพิบัติทางธรรมชาติ โดรนรุ่นนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการให้ข้อมูลและข่าวกรองแบบเรียลไทม์ นอกจากการลาดตระเวนแล้ว TB2 ยังสามารถปฏิบัติการโจมตีได้อย่างแม่นยำ เหมาะกับภารกิจปราบปรามการก่อความไม่สงบ การป้องกันชายแดน และการลาดตระเวนทางทะเลสำหรับไทยซึ่งมีทั้งภัยคุกคามทางบกและทางทะเล การมีขีดความสามารถเช่นนี้ถือว่ามีคุณค่ามหาศาล เพราะสามารถป้องปรามภัยคุกคามได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้กำลังขนาดใหญ่ อีกทั้งยังสามารถตอบสนองอย่างรวดเร็วเมื่อจำเป็น สิ่งนี้ไม่เพียงทำให้กองทัพไทยทันสมัยขึ้น แต่ยังแสดงให้ประเทศเพื่อนบ้านเห็นว่าไทยพร้อมที่จะปรับตัวให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลงของสงครามสมัยใหม่ เมื่อมองในภาพรวมการจัดหา TB2 ยังมีผลต่อสมดุลอำนาจในเอเชียด้วย หลายประเทศในภูมิภาคเช่นจีน อินเดีย ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้กำลังเร่งพัฒนากองทัพและลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ การตัดสินใจของไทยจึงสะท้อนถึงความพยายามของกองทัพขนาดกลางที่จะรักษาความสามารถและความเกี่ยวข้องในภูมิทัศน์ความมั่นคงที่ซับซ้อนมากขึ้น การมีเทคโนโลยีจากตุรกีในภูมิภาคยังเป็นการเพิ่มมิติใหม่ให้กับความสัมพันธ์ทางทหารในเอเชียอีกด้วย ในเชิงสัญลักษณ์ความร่วมมือครั้งนี้ยังแสดงถึงความน่าเชื่อถือของตุรกีในฐานะผู้ส่งออกอาวุธ และสร้างสายสัมพันธ์ใหม่กับไทย ซึ่งเป็นประเทศสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับไทยเองการเลือกตุรกีสะท้อนถึงความมั่นใจในเทคโนโลยีของพวกเขา และอาจเปิดประตูสู่ความร่วมมือในอนาคต ทั้งด้านกลาโหม การถ่ายทอดเทคโนโลยีและการฝึกอบรมร่วมกัน เมื่อมองไปข้างหน้าการมี TB2 ในกองทัพไทยไม่เพียงเป็นเรื่องของยุทโธปกรณ์เท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของกลยุทธ์อิทธิพลและภาพลักษณ์ในภูมิภาคมันจะช่วยเพิ่มศักยภาพการป้องกันประเทศของไทย และทำให้ประเทศมีบทบาทมากขึ้นในการถกเถียงเรื่องความมั่นคงของเอเชีย การจัดซื้อครั้งนี้จึงเป็นมากกว่าการเสริมกำลังรบ แต่เป็นการประกาศว่าไทยพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของความมั่นคงในศตวรรษที่ 21